สวัสดีครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับกาพบกับดูอีกแล้วนะครับของ D.O Activity เนาะเพิ่งทำได้ประมาณสองวัน <laughs> แต่ว่าก่อนนี้ก่อนหน้านี้ก็รับดูดวงมาประมาณครึ่งปีละอืมนะครับ ก็การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับหรือไม่สะดวกดูกับโดก็สามารถดูดวงกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจได้เลยนะครับว่าเอ่อ ว่าท่านจะสะดวกดูกับใครเนาะครับก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็จะมีในเอ่อสำหรับผู้ที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะครับโดแขวนไว้น่าจะอยู่ตรงเกี่ยวกับช่องของโดนะครับก็ลอง search หาดูนะครับหรือลองคอมเมนต์ดูว่าเอออยากติดต่อดูดวงส่วนตัวอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็จะคอมเมนต์ช่องทางให้นะครับสำหรับการติดต่อนะอืม แล้วก็จะมีเอ่อ การทำนายนี้เป็นอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นโดยพื้นนะครับยังไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะครับถ้าจะเข้ามาดูก็ขอแนะนำว่าแบบว่าอยากดูเป็นของรายบุคคลเนี่ยแบบเป็นของคุณโดยเฉพาะเนี่ยแนะนำว่าให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อของโดก็จะมีมันไม่ใช่แค่คอนเทนต์ที่เป็นของดูดวงเดียวเนาะของโดก็จะมีในเรื่องของการไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ stream เกมในบางครั้งนะครับซึ่งก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับอืม ของชาววันพุธแนะนำว่าให้ดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับจริงๆอ่ะถ้าถ้าว่าไปตามโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็เอ่อจะนับที่หกโมงเช้าเนาะ ก็คือก่อนหกโมงเช้าอ่ะมันหกโมงเช้าวัน ของวันพุธจนถึง ประมาณ พุธถัดไปเอ้ยวันพฤหัสเออเช้าประมาณหกโมงก่อนหกโมงอ่ะของวันพฤหัสอ่ะประมาณหกก่อนหกโมงของประมาณหกโมงของวันพฤหัสเออประมาณนั้นนะครับก็คือมันจะเราก็แบ่งครึ่งวันอืมเป็นพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืน เนาะแต่ถ้าท่านไหนไม่มั่นใจว่าเออจะดูของอันไหนดีก็ให้ดูของวันพุธแล้วก็วันพฤหัสดูประกอบกันไปได้เลยนะครับอืม อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะแล้ววันนี้อยู่นอกสถานที่ด้วยนะครับเพราะว่ามาทำงานข้างนอกนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ อืม เปิดจากสิบใบก่อนนะ ดูเริ่มจากการงานการเงิน แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังหรือแม้กระทั่งสุขภาพนะครับแล้วก็ครึ่งหลังของคลิปก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อความรักให้นะครับแล้วก็ทั้งคนโสดคน มีคู่เอ่อโสดมีคนคุยโสดสนิทโสดมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะครับ The World ครับอืม Five of Cups Queen of Cups นะครับ The Wheel of Fortune Knight of Wands The Devil นะครับ Seven of Wands ครับ Two of Cups อืม Four of Cups King of Swords อืม โอเค โดยรวมนะครับของคนที่เกิดวันพุธเนาะ อย่างแรกนะ ที่เห็นเลยเนี่ย ความรักคุณค่อนข้างโดดเด่น <laughs> หรือถ้าไม่งั้นมันแปลว่าเสน่ห์คุณเดือนนี้คุณมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับ ของใครหลายๆคนด้วยนะ อืม แล้วมันเหมือนกับว่า โดยดูโดยรวมเดือนเนี้ยคุณมีอะไรที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะ อืม แต่ถามว่ามันจะมีคนทั้งให้โอกาสคุณ แล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะ มันมีทั้งคนที่หวังดีและไม่หวังดีกับคุณด้วยนะ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ เพราะว่าบางทีความลุ่มหลงอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณด้วยก็ได้นะครับ อยากให้ดูดีๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าโดดเด่นในเรื่องของเป็นที่มีเสน่ห์อะ อืม มันมีเสน่ห์แล้วถามว่าใช้เสน่ห์ให้ถูกที่ถูกที่ถูกทางแล้วกัน อืม เท่านั้นเลย แล้วก็หลักๆนะครับที่เห็นตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า คนที่ทำเป็นเหมือนงานออนไลน์หรืองานฟรีแลนซ์หรืองานที่เป็นเหมือนกับคนที่มีตำแหน่งสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นงานบริษัทเนี่ยค่อนข้างจัดการอะไรค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันเหมือนจะมีในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรอย่างงี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะ แต่ถามว่าคุณจัดการได้ค่อนข้างโอเคอะครับ แต่อยากให้ระวังเรื่องอารมณ์บางช่วงของคุณเหมือนกันที่บางทีคุณก็อาจจะมีในช่วงในเรื่องของการแบบมูดสวิงเนาะ เพราะคุณจัดการอะไรค่อนข้างหลายอย่างอะ แล้วมันจะมีในเรื่องของความเบื่อหน่ายเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ที่แบบปัญหาเดิมๆอะไรเดิมๆที่มีความรู้สึกว่าแก้อะไรเดิมๆซ้ำๆ หรือบางทีเอางานเก่ามาแก้ด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีเข้ามาเหมือนกัน อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อืม แต่ช่วงนี้เหมือน แล้วเหมือนบางทีเรื่องสภาพจิตใจบางทีก็อาจจะมีผลกับคุณด้วยนะครับในเดือนนี้นะครับ แต่ก็ต้องไปดูก่อนเนาะว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวขยายให้แล้วกันเนาะในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความรักเดิมๆด้วยสำหรับคนโสดอะไรเงี้ย อืม ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเป็นกรณีไหนเนาะ ขอดูเรื่องการงานก่อนนะ ชาววันพุธนะครับ King of Pentacles ครับ Ace of Swords อืม แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานละ <laughs> เพราะว่าขึ้นมาคือแบบ อืม กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ ทั้งๆที่ความจริงคุณก็ได้ตังค์นะ แล้วบางทีอะ มันเหมือนกับว่างานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มาอีกแล้วอะ อืม หรือบางทีนะ อารมณ์คุณอาจจะแบบ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าคุณมีความเครียดเดิมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ย การจัดการงานมันก็เลยยังไม่โอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ Six เอ่อ Three of Pentacles นะครับ ขออีกใบ Six of Pentacles ครับ อ่า ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ เอ่อ ถ้าคุณจัดการเวลาได้ดี หรือลงตัวนะ บอกเลยว่าเดือนนี้ยังไงคุณก็รอด แล้วบางทีอ่ะ มันอย่างที่บอกเนาะ มันมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาค่อนข้างเยอะ ไม่รู้คุณเทคอารมณ์มาจากอะไร อย่าเอา คือต้องแยกให้ชัดอะครับ ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน อืม อาจจะมีความกดดัน หรือในอีกกรณีหนึ่งมันอาจจะเป็นความกดดันในที่ทำงานเนาะ สำหรับคนที่ทำงานบริษัทหรืออะไรเงี้ยครับ หรือทำงานที่อยู่ในองค์กรเนาะ ก็ต้องบอกว่ามันมี ภาระบางอย่างที่บางทีอะคุณก็ต้องตบปากรับคำเขาอะ อืม ไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยและไม่กดดันนะครับ อืม แต่ถ้ารู้จักปฏิเสธได้ก็จะดี <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับว่างานก็พุ่งเข้าชนคุณเหมือนกันนะ แต่เหมือน แต่ถึงขนาดว่าคุณ คุณแอบ คุณแอบ กังวลเนาะ กังวลในอนาคตเหมือนกันว่า เอ๊ะ ที่ทำอยู่นี่มัน มัน มันใช่งานของฉันไหม หรืออะไรเงี้ย อาจจะมีคนโยนงานเข้ามาให้คุณด้วยก็ได้นะ อืม แต่ถามว่า เพราะว่ามันเหมือนมีการแบบ การให้และการรับที่เท่ากันอะ อืม แล้วถามว่าโดยรวมอะ จริงๆอะ ผู้ใหญ่เมตตาเหมือนกันนะ เอาจริงๆเดือนเนี้ย คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่อนข้างเมตตา แล้วก็ โอกาสทางการงานมัน มันเข้ามาดีอะครับ เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ เหมือนคุณอาจจะเคยเผชิญปัญหาจุกจิกมาแล้วด้วยอะครับ อืม ซึ่งมันทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ อืม ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ แต่โดยรวมถามว่าโอเคไหม โดยรวมโอเคครับ ถ้าเกิดว่าตัดในเรื่องของอารมณ์ที่บางทีคุณต้องแยกให้ออกอะ อย่างที่โดบอกเนาะ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นกรณีไหนนะครับ อืม ถามว่าคุณจัดการได้ไหม คุณจัดการได้ดีมากอะ บอกเลย อืม ถ้าไม่ติดเรื่องที่โดบอกเนาะ การเงิน Temperance นะครับ โอ้โห อย่าบอกนะ อ๋อ Tower มา ช่วงนี้ save ตังค์นิดนึงนะเออมันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมแซมอะไรในบ้านเหมือนกันนะเนี่ยเออหรือบางทีเสียไปกับ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูอีกที อืมอาจจะเสียไปกับของที่จำเป็นที่ต้องใช้ในงานนะครับมัน มันอาจจะต้องเสียไปด้วยความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนเหมือนหามาใช้ไปหามาใช้ไปเหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันก็ถามว่ายังคล่องตัวแหละแต่มันจะมีเกณฑ์เสียอะไรที่เป็นใหญ่ๆเหมือนกัน เสียในเรื่องของสุขภาพได้ไหมก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับอืม ในเรื่องของการเงินนะ <coughs> ความรัก Two of Wands อ้อไม่ใช่ความรักสิ่งที่ต้องระวังเอ่ยคือเรื่องการเงินมา อืม อะไรเนี่ย The Magician นะครับของคนเกิดวันพุธนะ ตอนแรกจะดูความรักไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องแบ่งเฟสใหม่ไงอืมลืม Three of Wands นะครับ Nine of Wands อ่าสิ่งแรกที่อยากให้ระวังในเรื่องของอย่างที่บอกเนาะมันมี คุณอาจจะมีศัตรูแบบที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะ เช่นบางทีอ่ะคุณอาจจะไปสร้างศัตรูโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ หรือมันอาจจะเป็นเหมือนคนที่ อิจฉาคุณอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มีเหมือนกัน มาจากการทำงานเนี่ยแหละครับไม่ได้มาจากไหนเลย และมันมีในเรื่องของ คือถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวเนาะอืม แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของสุขภาพเหรอมันมีในเรื่องของ การทานอาหารอะไรที่บางทีคุณทานเยอะน้ำหนักขึ้นก็มีเหมือนกัน <chuckles> แล้วมันจะมีในเรื่องของอืม ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นในเรื่องของสายตาหรือบางทีแบบ ท่อง social นานอะไรอย่างเงี้ยอืมมีนะมีนะไม่ใช่ไม่มี แล้วมันจะมีในเรื่องของแบบออกกำลังกายบางทีอาจจะออกกำลังกายไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปวดเมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ย แข้งขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกัน อืม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระวังอยากให้ระวังในเรื่องของ บางที ทำดีแต่อย่าเด่น จะเป็นภัยอะอืมอืมเพราะคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันที่บางทีคนก็แบบไม่ค่อยชอบคุณ คือโลกเรามันมีทั้งขาวและดำอะครับ ก็ต้องบอกตรงๆเนาะ แต่ถามว่า ถ้าเราทำแล้วมันมันไม่ได้ รบกวนใครอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปกลัวเนาะ อืม ทีนี้ ในเรื่องของ ความรักนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง เพราะความรักคือ คือเดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากครับ อืม อืม ไพ่ใหญ่นิดนึงนะ บางทีก็แบบ อืม อาจจะสับยากนิดนึง แป๊บเดียวก็ร่วงละ ในเรื่องของความรักขอหกใบก่อนนะ อืม อาจจะเปิดขยายให้ตามความเหมาะสมนะครับ Queen of Swords นะครับ อืม มันมีเรื่องอารมณ์จริงๆด้วย แต่ถามว่าจริงๆนั่นไง The Sun อืม มีเสน่ห์อ่ะ อืม มองอย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะ Six of Cups นะครับ มีทั้งคนเก่าๆเข้ามาด้วยนะ เออ The The Mentor หรือ Hierophant นะครับ Page of Pentacles นะครับ อืม Ten of Cups อืม จบสวยนะเนี่ย อืม บางคนเนี่ย อืม ต้องบอกก่อนว่า ที่เด่นนะ เอาคนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนเดือนเนี้ย ครอบครัวบางฝั่ง อาจจะเป็นฝั่งของคนที่เกิดวันพุธเอง หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งอะครับ ค่อนข้างเปิดใจแล้วมีเกณฑ์ที่แบบมั่นหมายแต่งงานได้เหมือนกันนะ แต่อยากให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับ อืม ถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ย มันจะมีในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าอะไร คนละครึ่งทางอะ อืม การให้การรับที่เท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมัน มันโดยรวมมันดีอะ เออ สำหรับคนมีคู่นะ คนโสดก็ต้องบอกว่า อืม อาจจะมีเจอ อาจจะเจอคนที่ถูกใจเลยแหละ อืม และอาจจะเป็นทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าได้ ได้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะคุณเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะครับ อืม แต่ แต่ก็เชื่อว่าคุณจะ เลือก คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ศีลเสมอกับคุณอ่ะ อืม ก็ต้องบอกแบบนี้เลยครับ อืม มองอื่นไม่ได้เลย แล้วถึงขนาดว่าเปิดกับเปิดตัวกับครอบครัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณอาจจะเลือกคนประมาณนั้นไปนะ สำหรับคนโสด โสดที่มีคนคุย เอ่อ มันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ครับ อืม อาจจะมั่นหมายแต่งงานได้เลยนะ อืม เดือนนี้นะครับ Four of Cups อ่ อยากให้เราว่าเอ่อ อุปถัมภ์เหรอ เหมือนคนเจ้าอารมณ์ โอ้โชคมาจากออนไลน์ได้ด้วย มีเรื่องของการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วยนะเออ แต่อย่าให้พอดีนะเพราะเรื่องเงินคุณก็ขึ้นเหมือนกัน <laughs> เออ นะครับก็ขอบคุณนะครับชาววันพุธนะครับก็ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ